แล้วเข้าเกมมาเลยครับแล้วมาที่ซาลีน่าก่อนครับผม
เป็นทางด้านของ เรียกเป็นตัวอะไรครับลินหนู
สปิริตฮะ แล้วเฟดไล่มาตรงนี้ก่อนครับเช็คเครื่องก่อนฮะ แล้วมาเช็คทัวเทมไฟแล้วดันจ้าเอเข้าจังๆกับใครครับนั่น เป็นสำหรับเฟิงหมินฮะแล้วตีเข้าไปที่หลังเฟิงหมินก่อนเลยครับโอ้โหแล้วก็ออฟซูดสเต็ปหน้าต่างไปหนึ่งทีฮะ
โดนไปก่อนหนึ่งที
แล้วรออยู่หน้าไม้ครับ ยังไงวัดใจครับผม
รอเลยหรือเปล่า
แล้วไปทับไปเลยครับผม โอ้โหแล้วฉีกตัวเองมาฮะพับกระท่อมไปแล้วแล้วฉีกตัวเองมาจากกระท่อมก่อนฮะ
โอ้
แล้วตรงนี้เข้าแม้เทพครับผม แล้วยังฉีกยาวๆอยู่ครับผมจะพับเลยหรือเปล่าแล้วพับจริงๆครับผมอู้แล้วลินเป็นอะไรไม่รู้ครับเกมนี้หัวโล้นตลอดเลยครับผมวงแตกกันเลยทีเดียวฮะแล้วเหมือนจะเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วเดี๋ยวไว้วิ่งเข้ามาเทรดให้ครับผมเข้ามาแทงให้หนึ่งทีนะบริเวณด้านหลังแล้วเดี๋ยวไว้เจ็บไปเลยฮะเออไม่ใช่ครับขออภัยครับ
เห็นหรือเปล่า ทำไมไปโดนของซาลีน่า
ไปโดนของซาลีน่าเฉยครับเอ้าแล้วจังหวะนี้เขาจุกไม่มองหลังหรือเปล่าครับสำหรับเฟิงหมินแล้วล้มไปเลยฮะ
เอ้า ลืมมองทางครับหล่อเกิน
อื ม แล้วตรงนี้เขา
มันแสบตาไงลินลินหัวโล้น
regroup กันครับผมระหว่างเดอะไวท์กับซาลีน่าครับ ฉีกตัวเองไปรีที่อื่นดีกว่า แล้วมีคนเนียนที่จะช่วยอยู่ครับตรงนี้ เอ๊ะหมอคนนี้เขาชื่ออะไรนะผมลืมละ แล้วเหมือน
เอ่อ
เชอริน
เชอรินนะครับผม
เชอริน
ลอรี่ลอรี่
เฮ้ยเชอริน
เชอรินลอรี่อะไรล่ะไม่มีนะแล้วตีเขาที่หลังเชอรินไปหนึ่งทีฮะ
ลอรี่
แต่ชื่อ skin มันไม่ได้ชื่อ
แล้วตรงนี้เขา regroup กันอยู่ครับระหว่างเดอะไวท์กับซาลีน่าครับแล้วเหมือนจะไล่ซ้ำปิดบัญชี ปิดบัญชีแค้น
บัญชีแค้น
เหมือนจะเหมือนจะหลงหรือเปล่าครับผม
หลง
เหมือนจะหลงไปฮะ
เอ๊ะเห็นรอย
แล้วแต่ว่าย้อนกลับมาเห็นรอยครับจังหวะเขานั่งแตะเครื่องอยู่พอดีครับผมโอ้โหแล้วตีเขาทีหลังไปเลยฮะ
เขาโดน perk ไม่รู้ตัวเมื่อกี้เขาเลยไม่รู้นั่งปั่นเครื่อง
อ๋อ แล้ว
เป็น perk ที่มีประโยชน์
เหมือน ประโยชน์ ตัดมาตรงนี้ปั่นไฟชิวๆครับผมเดาไว้
วิ่งแล้วครับ
แล้วเข้าเฟสสองไปเลยครับ เดี๋ยวจ้าเอกับซาลีน่าครับซาลีน่าต้องจูก่อนแล้วจังหวะโยกอือหือ เข้าเต็มกกหูเลยครับผม แล้วตรงนี้มี
เลือกที่จะกลับไปหรือเปล่า
แล้วตรงนี้มีหน้าต่างแล้วทันด้วยครับผมอู้ห
อู้
ู ทันได้ยังไงฮะ
แขนสั้นครับแขนสั้น
แล้วเฟดไล่เอ้าจังหวะจะย้อนกลับไปพับไม้ครับผม โอ้โหคนนี้เขายัดไม้เข้ามาเลยฮะลิน แล้วตรงนั้นเขาช่วยกันแล้วครับผม
เรียนสวนครับย้อนสอน
แล้วแขวนเฟสแรกของ เนียไปก่อนนะ
ความเป็นไปได้คือเขาซ้ำฟงหมินตายแน่ๆครับทีเดียว
แล้วจ้าเอเข้ากับดาไว้ครับ step back มาหนึ่งทีฮะ แล้วเฟดเหมือนจะ กลับมาที่ hook ครับผม มาเช็คหน่อยว่าแถวนี้มีค่ามีไผ่มาบอ มีไผ่มาตรงนี้บอ แล้วจ้าเอเข้ากับดาไว้เต็มๆฮะ ยังไงจะไล่หรือเปล่าแล้ว step หน้าต่างไปหนึ่งทีฮะเดอะไว้แต่เขาไม่เล่นด้วยฮะ เขากลับมาเช็คที่ hook รอบที่สองครับผม มาเช็คบริเวณด้านหลังด้วยครับเหมือนจะเอาชัวร์เหมือนกันครับผม
ตกเฟดตกเฟด
เหมือนจะคุมให้ตกเฟสแล้วตัดมาตรงนี้ปั่นไฟชิวๆไปก่อนครับเดี๋ยวไว้ แล้ว
แยกกันปั่นเลยฮะ
แล้วเหมือนจะตกเฟสแล้วด้วยแล้วดึงเลยครับผมสำหรับซาลีน่าเขาตกเฟสสองเลยฮะ เหมือนจะปล่อยทิ้งไปเลยครับผมเพื่อน แล้วตรงนี้เครื่องประมาณ
เป็น
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ
มันเป็นสามเหลี่ยมเลยพี่เดียวเมื่อกี้
แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับผม แล้วตรงนี้จะปล่อยซาลีน่าไปเลยฮะ
เฮ้ยฝั่ง
ส่วนเครื่องของเฟิงหมินอยู่ประมาณ
นู้น
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม
อาจจะแย่ได้นะครับ
แล้วเครื่องที่สองติดมาเลยฮะ เครื่องที่สองติดมาแล้วครับ เครื่องที่สามติดมาทันควันฮะ
โดนโซนนั้นนี่
โอ้โหแล้วเอาเครื่องครับผมแล้วตรงนั้นเขาช่วยกันฮะ ซื้อใจกันครับผมโอ้โห ซื้อใจกันจนวินาทีสุดท้ายครับ โอ้โหถือว่าเป็นแผนแบบเป็นแผนสุดๆเลยครับผมซื้อใจจนวินาทีสุดท้ายแล้วตรงนี้
นิดเดียว เอ้า
แล้วตรงนี้เหมือนเพื่อนปั่นไฟแต่ลากใส่ครับแล้วแล้วเข้ากกหูไปก่อนฮะเดอะไว้
ลากมาหา
โอ้จังหวะตีเมื่อกี้เข้ากกหูเต็มๆเลยฮะเดอะไว้ แล้วตรงนี้ปั่นไฟชิวๆกันสองคนนะผมระหว่างซาลีน่ากับ ผมลืมชื่อฮะ ต้องขออภัยแล้วเหมือนจะลากใส่เพื่อนหรือเปล่าครับผม
เริว
เหมือนจะเหมือนจะมา regroup ครับผม
ลอรี่
แต่จังหวะนี้ยังเล่นกับเดอะไว้อยู่ครับและเดอะไว้เหมือนจะฉีกเข้าแม่เทพฮะ แล้วเขาไม่ไล่ครับผม
เหมือน จะ เหมือนจะตัดสินใจพลาดนะครับ
เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะ เหมือนจะเอาเครื่องตรงนี้ครับผม เอาแล้วครับผมเอาไล่ฮะ
เห็นแล้วครับ
ไล่ครับไม่ใช่ไม่ไล่เราไล่จังหวะโอ้โหไล่จังหวะผียัดไม้ครับผม ยัดเข้าไปเลยฮะ
เต็มหน้า
ไม่สนใจว่าจะยืนรอหรือเปล่าแต่ยัดไปเลยฮะ แล้วตรงนี้เขาเหมือนเครื่องที่สี่จะมาด้วยครับผม
เฮ้ยเขาเสร็จบทนั้นเนี่ย
แล้วเขามาเช็คเครื่องตรงนี้ครับผมแล้วเครื่องที่สี่ติดไปเลยฮะ
เหลือเครื่องเดียวเหลือเพียงเครื่องเดียว
เหลือเครื่องเดียวนะแม่จ๋า
เลือกที่จะช่วยอ้าวอยู่นู่นนี่หว่า
ตอนนี้มีเครื่องเดียวเท่านั้นฮะ แล้วเฟิงหมินเหมือนจะติดเครื่องใหม่ครับผม ตัดมาตรงนี้เราจ๊ะเอ๋เข้าไปแล้วครับแต่ว่าไม่ไล่ฮะ ตัดสินใจไม่ไล่ครับ แล้วกลับมาตรงนี้เขาช่วยกันเลยฮะฟันเข้าหลังไปก่อนหนึ่งทีฮะ
แล้วเห็นครับ
เหมือนจะไล่ปิดเกมหรือเปล่าครับสำหรับ สำหรับลินจะไล่ปิดเกมซารีน่าไปเลยหรือเปล่าครับผม
มีโอกาสที่เครื่องจะเสร็จ
แล้วตีเลยครับแล้วเครื่องที่ห้า
เรียบร้อย
เครื่องที่ห้ามาพร้อมกับล้มฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เหมือนจะมาเปิดประตูครับผม
สองประตูเลย
เชอริลก็เหมือนกันนะ เอาครับผมสถานการณ์ killer ถือว่าตึงจัดๆนะตอนนี้แล้วเหมือนตรงนั้นเดอะไวท์เหมือนจะโดนไล่ด้วยครับผม แล้วล้มไปเลยฮะตัดมาทีคือล้มไปเลยฮะ แล้วยังไงครับ อุ้มเพื่อจะไปแขวนครับผม
น่าจะ
ไม่รู้ว่าตรงนี้ตัดสินใจถูกหรือเปล่าครับที่จะแขวนเดอะไวท์ฮะ
น่าจะบีบให้ออกสองนะครับเนี่ย
แล้วตัดตรงนั้นประตูเก้าเก้าเรียบร้อยแล้วแล้วเปิดเลยครับผม เชอรินตัดสินใจเปิดเลยครับเหมือนจะทิ้งเดอะไวท์ไว้เพียงข้างหลังฮะ ไปก่อนเด้อเนี่ยแล้ว เอาไงครับผมแค่โทเทมก่อนนะผม
โอเทมไฟ
โทเทมกำสนองครับผมเหมือนจะขึ้นอยู่มุมขวามือเมื่อกี้ฮะ สวัสดีครับ คู่ที่เท่าไหร่แล้วครับคู่ที่สามแล้วฮะ ขอบพระคุณผู้กดติดตามมุชิมุชิมุขีหูดากด้วยนะครับผมสำหรับคุณธเนศนะฮะ คุณธเนศทับโชคนะครับผม แล้วเหมือนเขาจะรอให้ แต้มเดอะไว้ โอเคครับผมเหมือนจะรอดสองกับห้าเครื่องฮะ อืมฮึ
ถือว่าสูสีนะครับเนี่ย
อืมมาทวนแต้มกันหน่อยครับแต้มต่ำสุดของเซอร์อยู่ที่เท่าไหร่ฮะน้องซี
หนึ่งหมื่นสี่พันสิบเก้าครับ
สูงสุดของเซอร์ครับ
สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสามครับผม
แล้วจบ killer จบที่เท่าไหร่ฮะแต้ม
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
โอเคครับถือว่า จี จี กันไปฮะ
สร้างห้องใหม่หน่อย
ดีใจครับ
แล้วเหมือนจะ จี จี คนเดียวด้วยครับมีเครื่องกันหรือเปล่าฮะ
เหมือนจะอารมณ์กรุกรุ่น
ก็ออกไปสร้างห้องใหม่